ติดผลเป็นปีแรกนะครับอะโวคาโดสายพันธุ์ A034 จากสวนฉัตรรวีของเรานะครับ ประทับใจมากนะครับกับน้ำหนักที่ให้มานะครับ เฉลี่ยแล้วได้ 4 ลูกน้ำหนักได้ถึง 2.5 กิโลนะครับ ถือว่าได้เกินความคาดหมายนะครับ น้ำหนักดีมาก ทรงผลยาว ผลใหญ่ด้วยนะครับ ถือว่าคุณภาพดีผ่านเกณฑ์เลยนะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ สวนฉัตรรวีของเราทำกิ่งพันธุ์แท้ขายนะครับ เป็นกิ่งพันธุ์เสียบยอดนะครับ จากต้นนี้เลยนะครับ ต้นแม่นะครับ ที่เราปลูกมาแล้ว 3 ปีกว่านะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ กิ่งพันธุ์แท้จากสวนฉัตรรวีของเรานะครับ